อะไรวะ
ถามเป็นเพลงเนี่ยถามเป็นเพลงเนี่ย
ต้น
อะไรไม่ได้ลิขสิทธิ์ ไม่ได้เดี๋ยวโดน
ร้องลิเกดิ
ทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวโดน
แม่เขาบอกอยากฟังลิเกเนี่ยร้องกรลิเกสกร ชมสวยเท่าให้เข้าไป
อ่ะคนสวย ตอนแบบขึ้นมาเงี้ย
เอาแบบ ทั่วๆไปนะไม่ต้องจริงจังมาก
ทั่วไป เออได้เหมือนกัน
ไอ้หนูหลับหรือไงลูก
แม่สวยคมชัดอันนี้คือกลอนประจำตัวบอกเลยว่าใช่ อยากจะ คุยไม่เอาเป็นกลอนเก่าไม่ร้องต้องร้องกลอนใหม่ๆกลอนเก่าไม่ร้องดีกว่าเดี๋ยวโอ๊ยร้องกลอนเก่าเยอะ
แต่งใหม่เลย
<coughs> ต้นไม้ต้นนี้ สวยเด่น ยกให้เธอเป็น ผู้นำ เราได้เพ่งมอง สวยคำสวยคำไม่ต้องแปลด้วยสวยคำนี่คือหมายความว่าสวยมีความฮาด้วยอะไรเงี้ย
สวยล้ำเลย
ไม่ล้ำไม่ล้ำเพราะว่าเขาล้ำไปแล้วสวยสวยแบบเขาเลย
อ่ะโอเคเก่ง
สวยคำ ถูกใจ ตัวสั่นยิ่งนัก บอกกับน้องเบน แหกยิ้ม
อืมฉีกก็พอมาแหกซะตกใจครับ
ฉีกยิ้ม พี่พูดจริงๆถูกใจ บอกกับน้องเบนร้องหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
จบเลยไม่ได้ แล้วเอาตรงนะ ตั้งนานไม่ขอก่อนพอเราไม่มานึกแล้วพวกนี้มาขอให้เราร้องแต่ก็ร้องได้
ลองร้องลิเกแบบแนวแบบแนวจีบสาวสมมติว่าเนี่ยคนที่กำลังดูไลฟ์สดเนี่ยสาวๆแบบเหมือนหน้าเวทีอะเราเห็นสาวเนี่ยคนสวยๆที่แบบถูกใจเราเนี่ยเราจะจีบยังไงอะ สมมติว่าเราคิดขึ้นมาเองเลย เป็นมุกสดอย่างเงี้ยอยากร้องลิเกจีบสาวหน้าเวที
ก็จะพี่สุดจะร้องขอร้อง วันนี้ขอจองหัวใจ ฉันอยากเป็นคู่รักใครรักน้องมากมาย เสมอ ฉันขอไฟปอง ท่านอย่าป้องปัดเพราะตกเป็นทาสรักเธอ
ในนี้ก็ถามว่ารักใครอะ
อะไรนะ รักใครก็รักทุกคนที่เข้ามาด้วยนะครับก็รักทุกคนเพราะว่าทุกคนที่ความรักความเมตตาเราก็ต้องรักทุกคนทุกคนก็เปรียบเสมือนว่าเป็นกำแพงที่ผลักดันเรานะครับแล้วก็ป้องกันเรานะครับ อย่าไปจี้ สองอย่างเนี่ยสองอย่างในนี้คนนี้เนี่ย คนนี้เนี่ยสองอย่างโอ้ยชื่นชมดีกับด่าสองอย่าง แต่ไม่เป็นไรครับผมโฟกัสในสิ่งที่ดีแน่นอน นะครับ ด่าได้แต่อย่าด่าเลย ขอร้อง
รู้สึกว่าแสบขานิดนึง
โอเคเพราะว่าพอดีเขาอยู่ห้องแอร์ครับเราพาเขาลำบาก
ค่ะ
อย่างเหมือนเพลงอะ
ไม่ค่ะ
เรามันเป็นคนซื่อๆ
เมื่อกี้ฉันวิ่งลงไปใช่ไหม
เป็นคนบ้านๆไม่ได้มีอะไรมากมายเท่าไหร่นะ อย่างที่ว่า
พูดไปด้วยแค่วันไปด้วย
ไม่ใช่เป็นเอกลักษณ์
ไม่ต้องใช้ที่ดัง
เป็นเด็กแบบสร้างตัวเด็กแบบ จะไป
เดิน ไม่ต้องบ่นไม่ต้องบ่นเดิน
ใดๆ อะไรไม่ได้หรอก
ไป เดิน นัดเขา5 โมงเนี่ยจะซ้อมละครต่อเนี่ย
ไม่จริงๆต้องซ้อมแต่4 โมงนะในกลุ่มเขาบอกนะ
อ๋อใช่แต่น้องมันไม่อยู่
แต่เราไปเลทซ้อมแล้วเดี๋ยวพอช้าเราก็ไปบ่นเขา
จริงๆก็ต้องบ่นอยู่แล้ว
ไม่เราบางทีอะเราเข้าใจบ่นได้แต่บางทีเขาก็ นะเขาก็ทำงานอยู่อะไม่ชอบบ่นเมื่อวานบ่นปีเตอร์ เราก็บอกว่าไปบ่นเขาทำไมเขาทำงานคนเขาทำงานเขาคิดงานให้อะ ถูกปะเรานะไม่ค่อยเครียดเลยนะคนที่เครียดกับเราคือคนคิดงานเดี๋ยวเต้นเดี๋ยวอะไรเนี่ย เขาหนักกว่าเราเยอะนะผมมาอยู่ดึกเพื่อดูแบบดูการทำงานนะ
เมื่อวานบ่นให้แพรวค่ะ พี่แพรวบอกว่า ไอเราเนี่ยคือเข้าใจไหมว่าเราก็ เกรงใจว่าเขามาแบบ ร่วมงานกับเราใช่ไหมเราก็อยากให้เขาแบบได้พักผ่อนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าพีเตอร์ทำไมซ้อมนานจัง เหมือนเราจะพยายามที่จะบอกว่าเสร็จหรือยังจะได้ run script เดี๋ยวน้องจะได้พักผ่อนนะ เราคิดอย่างนี้
อืม
แต่เราไม่ได้พูดอะไรแบบอย่างนั้นหรอกแต่เราบอกว่าครูเตอร์ทำไมนานจังเลย ด่าฉันค่ะ
ไม่ได้ด่าอย่าไปพูดว่าด่าสิเขาเรียกว่าเตือนแบบอย่าเพิ่ง
ฝากเดี๋ยวพูดเอง
เอ้า
อ่ะ
โอ้โห
จะบอกว่า
วันนี้3 วันก็พูด ใช้คำนี้กับพระเอกรับเชิญ ใช้คำนี้กับพระเอกรับเชิญเหรอ
ขอโทษขอโทษค่ะ
โอ้ยไม่ได้แล้วเนี่ยไม่ได้แล้ว โอ้โห
ไม่ขอพูดอาจจะพูดถึงข้อดีไม่ได้พูดถึงข้อเสีย
อ๋อ
เขาว่าเฮ้ย
พูดขนาดนี้กูปากก็พอเสียบเลย
นี่ ไปด่าเขาทำไมไปว่าเขาทำไมเขาทำงาน เขาทำงานก็ทำงานเนี่ย ก็เลยอ๋อ ก็ฉันเป็นห่วงอยากให้พวกเธอได้พักผ่อนอะไรเงี้ยแต่นี่บ่นให้ฉันค่ะบอกว่าไม่ต้องไปว่าเขาให้เขาทำตาม step เข้าไปเลยตามสบายเลยไม่ต้องไปเร่งเนี่ยรอได้บอกว่าดึกก็รอได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปเร่งเขาเอาให้มันตามคิวตอนแรกบอกว่าจะรัดคิวให้น้องแบบได้ซ้อมก่อนเนี่ยบอกว่าไม่เป็นไร ไม่เป็นไรอยู่ได้
ไม่ก็คือทุกคนน่ะ
เขาก็น่ารักอันนี้คือชม
ไม่คือทุกคนน่ะเขาก็อยู่ซ้อมกันหมดแล้วเราจะไปแบบเอาไป อะไรเพราะทุกคนแต่ก็เลิกพร้อมมาเลยเพราะซ้อมพร้อมกันถูกป่ะ
อืม
อ่ะเขามีธุระจริงว่าคุณมีธุระรีบกลับบ้านอะไรเงี้ยเอาโอเคบอกก่อนแต่เราไม่มีธุระเราอยู่นี่อยู่แล้วเพราะว่าเราต้องซ้อมก็เลิกพร้อมกันไปบอกคูเตอร์แล้วคูเตอร์เขาก็กำลังแบบ create งานอยู่อย่างเงี้ยเราค่อนข้างที่เราเพราะเราอะอยู่ลิเกเรารู้ไง
อืม
ไปแบบ ตอนนี้บอกเอาเลยทำเลย จริงเนี่ยไล่เดี๋ยวไปเร่ง
ไปเราไปตรงนู้นนะแต่ ในนี้เขาบอกอยากเห็นแบบเดินจูงมือกันไปหน่อยได้ไหม
ทุกคน ทุกคนพูดได้
เออจูงมือไปอ่ะ
พอ ทำขึ้นมามันก็ไปอย่างนั้นนี่ เอาไปครับไปเชิญครับเอาบทลงโทษ
เอาแค่เนี่ยตรงปูนเนี่ยเอาถึงปูนเนี่ยพอ
เดี๋ยวไปรอลุ้นไงเพราะว่าเรามีโปรเจกต์ที่ทำนี้อะไรเข้าโปรเจกต์หมดเลย เอ้าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีด้อมที่ให้ทุกคนเข้ามานะครับที่เราเคยเกริ่นกันไว้ด้อม
เดี๋ยวเปิดแล้วด้อมเดี๋ยวเปิดหลังจากนี้แหละ
คน อะไรเปิดแล้วก็เดี๋ยวเราไปในนั้นเพราะซึ่งเราก็อยากคัดกรองที่คนที่รักเรา
จริงๆ
จริงๆคนที่รักเราบางทีด้วยประมาณที่เฮ้ยงบตรงนี้ฉันเข้าไม่ได้อันนี้เราไม่ได้ว่าอะไรนะครับทุกคนแต่เราหมายถึงว่ามุมตรงเนี้ยเราก็อยากให้ทุกคน
อืม
ที่เข้าไปในตรงนั้นเราเพื่อบางทีเราไม่อยากให้แคปรูปออกไปอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่ได้มีความลับใดๆแต่มัน
เราให้เกียรติคนที่เข้าอ่ะ
ให้เกียรติคนที่เข้าจะได้มีความพิเศษกับความที่ว่า ปกติแต่ได้แตกต่างกันในการทำงานนะครับอันนี้มองในแง่การทำงานนะครับซึ่งเราอะอยู่หน้าตรงเนี้ยเราสามารถทำให้ทุกคนได้ไม่ว่าทุกคนจะซื้อหรือไม่ซื้อเราทำให้หมดทำทุกคนมีความสุขรอยยิ้มหมดแต่แค่หมายถึงว่าการที่ทุกคนที่เข้าไปเราอยากให้เกียรติเขาว่าเขาได้ตรงนี้นะเพราะว่าเขาเสียเงินเข้ามาด้วยไง โอเคนะน้องเบน
โอเค
ไอ้ที่ลงโทษน่ะเราค่อยถ่ายคลิปแล้วกันเดี๋ยว
เดี๋ยวถ่ายเราถ่ายเป็นคลิปให้
ให้เขาถ่ายให้ลงช่องเขาบ้าง
นะ
จะได้มีอะไรในเพจบ้าง
ก็เปลี่ยน ไปด่าช่องผมได้ครับผม ยังบอกเขาว่า
เดี๋ยวจูงมือกับบทลงโทษเดี๋ยวถ่ายคลิป เอาลงแล้วกันนะฮะในช่องน้องซัน ไม่ได้จูงมืออย่างเดียวนะ เดี๋ยวรอดูได้เลย
ไปยังจอดแหม ไป เดี๋ยวเราไปทวนเพลงนั้นก่อนดีกว่า จะได้เวลารันอ่ะจะได้แบบสบายใจ
อ๋อสบายมากครับเพราะว่าเนื้อแม่น ไม่ได้บอกว่าเนื้อนางเอกไม่แม่นก็บอกว่าเนื้อแม่นแต่ไม่ได้บอกไม่ได้ตำหนิว่าเนื้อนางเอกไม่แม่น
เนื้อแม่นคืออะไร อ่าน เป็นไร เขาแสดง2 ทุ่มค่ะหนู
คุณฮอสซี่เดเด้ ไม่แล้วเมื่อวานน่ะเมื่อวานตอนเขาซ้อมมาแล้วคุณฮอสซี่ไปไหนมา
เมื่อวานไปไหนมา
เมื่อวานอะไปไหนมา
แล้วนะนั่งคู่กันนั่งเป็นสารตายายเลย
เชิญค่ะเขานัดกี่โมงคะ
จูงมือเดี๋ยวรอบทลงโทษนะครับเดี๋ยวถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะฮะ ตอนนี้กำลังเตรียมความพร้อมกันอยู่นะครับ
อันนี้พี่เขาเอามาเลี้ยงนะครับแฟนคลับ ทุกคนครับเดี๋ยวเวลาซ้อมเราขออนุญาตปิดไมค์นะครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนรอดูทีเดียวอยากให้ดูแค่ภาพบรรยากาศแต่เราปิดไมค์นะครับ